เปิดบ้านกระติ๊บ ชวัลกร ไร้วี่แววถูกรับเข้าตระกูล บ้านกระติ๊บ ชวัลกร ไร้วี่แววถูกรับเข้าตระกูล เรียกว่าเป็นนักแสดงสาวสวยมากความสามารถที่เล่นบทได้ถึงใจจริงๆค่ะ สำหรับสาวกระติ๊บ ชวัลกร นักแสดงนางแบบ ที่เกิดอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากเวทีการประกวด วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมบ้านเกิดของสาวกระติ๊บที่จังหวัดสงขลากันค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ครอบครัวอาศัยอยู่ ปัจจุบันสาว ส่วนสาวกระติ๊บนั้นทำงานและซื้อคอนโดอยู่ในกรุงเทพ ซึ่งบริเวณรอบบ้านคุณแม่ของสาวกระติ๊บยังปลูกผักสวนครัวไว้รอบบ้าน พร้อมทั้งชั้นบนของบ้านยังเป็นห้องนอนรวมถึงห้องนั่งเล่น และห้องครัว นอกจากนี้สาวกระติ๊บยังได้พูดถึงคุณแม่ด้วยว่าเราสนิทกับแม่ที่สุด เพราะว่าแม่เป็นผู้หญิงเก่ง แม่ทำงานดูแลครอบครัวตั้งแต่เล็ก ซึ่งติ๊บเองทำงานเก่งไม่เท่าแม่ด้วย บุคลิกของแม่ พอเราโตขึ้นเรารู้สึกว่าแม่เราเท่ แม่เราเจ๋ง แม่เป็นผู้หญิงที่เก่งมาก ตอนนั้นติ๊บเล็กๆ แม่เปิดร้านอาหารที่กัวลาลัมเปอร์ ตอนนั้นติ๊บหกขวบ จนแม่มีรถ มีร้าน พูดภาษามาลายูได้ ไปที่ไหนทุกคนเรียกแม่ว่าเถ้าแก่โซ่ แม่ไปถึงจุดนั้นด้วยตัวเอง ติ๊บรู้สึกว่าเขาเก่ง ติ๊บยังไม่เก่งเท่าเขา ส่วนพ่อจะทำหน้าที่กลับกันเป็นพ่อบ้านเลี้ยงบุตร แต่ถ้าพูดถึงคนที่มีอิทธิพลต่อความคิดติ๊บมากที่สุดคือแม่ เพราะว่าแม่ไม่ใช่คนที่ได้อะไรมาง่ายๆ แต่แม่จะได้ทุกอย่างมาด้วยแรงงาน ต้องเหนื่อยกว่า แต่มันเท่มากสำหรับติ๊บ แม่คือไอดอลในการใช้ชีวิตของติ๊บเลย ต้องบอกว่าคุณแม่ของสาวกระติ๊บนั้นเก่งมากๆเลยค่ะ อีกทั้งกระติ๊บ ชวัลกรเล่าไทม์ไลน์รักที่คบกับปั่นแฟนนอกวงการเป็นรักที่ไม่ได้มีแค่เราสองคน กระติ๊บเอาตรงๆเลยนะคะ คือปัญหาของหนูกับปั่นสองคนมันไม่เท่าไหร่หรอก เพราะเรายังพอแก้กันได้ แต่ที่เราแก้ไม่ไหวคือปัญหาที่มาจากคนรอบตัว อันนี้หนูไม่เคยพูดรายการไหนเลย คือพี่สาวปั่นเขาไม่ชอบหนู เจอหน้าหนูทีไรร้องทุกที คือติ๊บอยากจะบอกว่าพี่ปั่นได้ดูรายการนี้ อยากจะบอกเขาว่าเราเป็นดาราก็จริง คนภายนอกอาจจะมองดารา เป็นคนที่โดยเฉพาะผู้หญิงต้องจับผู้ชายรวย ต้องดูไม่จริงใจ แต่คือแบบติ๊บคบปั่นมาได้ขนาดนี้ เริ่มร้อง ติ๊บดูแลปั่นได้ ก็อยากแบบถ้าติ๊บทำอะไรไม่ดีไปขอโทษไว้ตรงนี้ด้วยจริงๆ ปั่นดึงกระติ๊บมากอด ถามคนกลางมีโอกาสอยากพูดอะไรกับพี่สาวบ้าง ปั่นอยากให้เข้าใจละกันครับ ว่าคนนี้คือคนที่เราเลือกแล้ว ไม่ว่าคนจะคิดยังไง เขาจะมองเรายังไง เราก็ยังจะรักกัน หลังจากนี้ก็ยังจะรักกันต่อไปเรื่อยๆ